หมวดที่ 2 กลยุทธ์ เป็นกระบวนการการมีส่วนร่วม วางแผน วิเคราะห์ กำหนดกลยุทธ์ดังนี้ ขั้นเตรียมการ แต่งตั้งคณะกรรมการ ทบทวนและรวบรวมข้อมูล 2. วิเคราะห์และประเมินสภาพปัญหาและความต้องการ 3. จัดทำแผนกลยุทธ์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กลยุทธ์ แผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี 4. การถ่ายทอดกลยุทธ์สู่การปฏิบัติ การดำเนินการตามโครงการและกิจกรรม 5. การประเมินกลยุทธ์ ติดตามและประเมินผล รายงานผล 2. นวัตกรรม โรงเรียนอนุบาลนครศรีธรรมราช ณ นครอุทิศ ใช้กระบวนการอนุบาลโมเดล A. Awareness หมายถึงการสร้างความตระหนักในบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบ N. Network หมายถึงการสร้างภาคีเครือข่ายร่วมพัฒนากับสถานศึกษา U. Unit Management หมายถึงการวิเคราะห์บทบาทและหน้าที่ภารกิจ B. Best Practice หมายถึงการที่ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ A. Achievement หมายถึงการมุ่งผลสัมฤทธิ์และความสำเร็จของงาน N. Noble หมายถึงการยกย่องชื่นชม การเชิดชูเกียรติ การวิเคราะห์และกำหนดกลยุทธ์มีขั้นตอนที่สำคัญคือ Input Process Output Input ก็คือการนำปัจจัยร่วมกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าประสงค์ ข้อมูลสารสนเทศจากนโยบายต้นสังกัด ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา สรุปผลโครงการ Process คือการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอก โอกาส อุปสรรค วิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายใน จุดแข็งจุดอ่อน นำภาพที่ได้ไปวิเคราะห์ เมื่อสิ้นสุดจะได้ Output ก็คือกลยุทธ์ที่ตอบสนองผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย การวิเคราะห์และกำหนดกลยุทธ์จะได้กลยุทธ์ดังนี้ 1. เป็นผู้นำในการพัฒนาคุณภาพนักเรียนให้มีศักยภาพมาตรฐานการศึกษาและมาตรฐานสากล 2. พัฒนาครูและบุคลากรให้มีคุณภาพในการปฏิบัติงานตรงตามเกณฑ์มาตรฐานสากล 3. พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล 4. พัฒนาระบบสารสนเทศและการสื่อสารขององค์กร ให้สามารถบริการผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างครอบคลุม 5. สนับสนุนระบบดูแลช่วยเหลือ เน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย 6. เสริมสร้างเครือข่ายและความร่วมมือทางวิชาการของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ระดับชุมชน ภายในประเทศและต่างประเทศ 4. ระบบงานและสมรรถนะหลักของโรงเรียน การบริหารงานวงจรคุณภาพ PDCA ร่วมกับเทคนิคการบริหารแบบมีส่วนร่วม ทำให้ครู บุคลากรในโรงเรียนดำเนินงานไปเป็นแนวทางเดียวกัน สมรรถนะหลักของโรงเรียนมีดังนี้ การบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล จัดการเรียนการสอนบูรณาการ และใช้กระบวนการคิดวิเคราะห์ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ICT บุคลากรมีความสามารถในการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ และใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ 1. พัฒนานักเรียนให้มีศักยภาพตามมาตรฐานการศึกษาและมาตรฐานสากล 2. พัฒนาครูและบุคลากรให้มีคุณภาพในการปฏิบัติงานให้ตรงตามเกณฑ์มาตรฐานสากล 3. พัฒนาระบบการบริหารจัดการให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล 4. พัฒนาระบบสารสนเทศและการสื่อสารขององค์กรให้มีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์สูงสุด 5. ส่งเสริมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย 6. พัฒนาเครือข่าย ความร่วมมือทางวิชาการของนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา การพิจารณาวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ พิจารณาจากความสามารถในการตอบสนองสมรรถนะหลักของโรงเรียน ตอบสนองต่อความท้าทายเชิงกลยุทธ์ ความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ และโอกาสเชิงกลยุทธ์ที่โรงเรียนมีหลักสูตรที่หลากหลาย เทคโนโลยีที่ทันสมัย มีครูที่มีประสิทธิภาพ และมีวัฒนธรรมในการทำงานที่ดี การนำกลยุทธ์ไปสู่การปฏิบัติ การจัดทำแผนปฏิบัติการ เมื่อวิเคราะห์ปัจจัยภายนอก วิเคราะห์ปัจจัยภายใน ความพึงพอใจของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ เป้าประสงค์ กลยุทธ์ ตัวชี้วัด แผนปฏิบัติการ จากนั้นแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำโครงการ กิจกรรมที่สอดคล้องแผนกลยุทธ์ เพื่อบรรจุวิสัยทัศน์ กระบวนการปฏิบัติงานตามแผนที่สอดคล้อง จุดเน้น สพฐ มาตรฐานการศึกษา กลยุทธ์โรงเรียน ตัวบ่งชี้สมศ ดำเนินการจัดทำโครงการ กำหนดผู้รับผิดชอบ งบประมาณ นำแผนปฏิบัติการไปปฏิบัติ โดยการนำเข้าสู่วาระการประชุม คณะกรรมการบริหารโรงเรียนและคณะกรรมการสถานศึกษา เสนอแผนปฏิบัติไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต1 คณะกรรมการผู้รับผิดชอบการดำเนินโครงการ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ถ่ายทอดสู่ครูผู้ปฏิบัติงาน ผู้รับผิดชอบ และผู้เกี่ยวข้องในแต่ละโครงการ ปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติการ การจัดสรรทรัพยากรเพื่อความมั่นใจว่าทรัพยากรมีพอใช้ในการสนับสนุนการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการทางโรงเรียน จึงได้ดำเนินการดังนี้ แต่งตั้งเจ้าหน้าที่งานนโยบายและแผนงานเจ้าหน้าที่งานการเงินและพัสดุ เพื่อประสานงานในการควบคุมการใช้เงินงบประมาณตามโครงการ การให้ข้อมูลย้อนกลับที่เกี่ยวกับยอดการขอใช้งบประมาณผ่านสื่อกลางช่องทางอิเล็กทรอนิกส์และป้ายนิเทศ ประเมินความเสี่ยงด้านการเงินและความเสี่ยงอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับแผนปฏิบัติการ แผนหลักด้านทรัพยากรบุคคล ในระยะยาวที่จะทำให้วัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ประสบผลสำเร็จมีดังต่อไปนี้ โรงเรียนมีการสนับสนุนให้บุคลากรเข้าร่วมการพัฒนางาน โดยโครงการที่โรงเรียนและหน่วยงานต่างๆจัดขึ้น ทั้งในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้และเรื่องที่เกี่ยวข้องกับภาระงานที่รับผิดชอบเป็นประจำ มีการเผยแพร่ความรู้และทักษะในการรับผิดชอบให้เพื่อนร่วมงานเพื่อให้ผู้ที่มีความสามารถปฏิบัติงานแทนในกรณีที่มีการโยกย้าย หรือผู้รับผิดชอบโดยตรงให้สามารถปฏิบัติการได้ ตัวชี้วัดผลการดำเนินการ โรงเรียนใช้ข้อมูลผลการดำเนินงาน ตัวชี้วัดผลการดำเนินการ สารสนเทศประจำปี ซึ่งคณะกรรมการในแต่ละโครงการเป็นผู้ที่รวบรวมข้อมูลใช้เป็นฐานข้อมูลในการประกอบการพิจารณาทบทวนการประเมินและปรับปรุงผลการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน การคาดการณ์ผลการดำเนินการผลการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปีเปรียบเทียบกับฐานและโรงเรียนคู่เทียบเคียงตามประเด็นต่อไปนี้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต มีแนวโน้มสูงขึ้นผลงานและรางวัลของนักเรียนจากการแข่งขันทักษะวิชาการในแต่ละปีต้องสูงขึ้น หากพบว่ามีความแตกต่างกับคู่เทียบเคียงแสดงว่าการดำเนินงานตามแผนระยะสั้นและแผนระยะยาวจะได้รับการปรับปรุง การปรับเปลี่ยนแผนการปฏิบัติการโรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ ผู้รับผิดชอบและคณะทำงานจะมีการประชุมร่วมกันเพื่อรับทราบปัญหาและระดมความคิดเห็น เพื่อปรับแผนปฏิบัติการใหม่โดยพยายามไม่ให้กระทบต่อแผนเดิมที่วางไว้หรือกระทบแผนเดิมน้อยที่สุดโครงการต่างๆที่ระบุในแผนปฏิบัติการมีความยืดหยุ่นจึงสามารถปรับเปลี่ยนและปฏิบัติตามแผนใหม่ได้ทันที กรณีพิเศษ เสนอขอความเห็นจากผู้บริหารกลุ่มงาน คณะกรรมการแผนงานพิจารณาตามลำดับแผน กรณีกระทบเป้าหมายเสนอคณะกรรมการบริหารโรงเรียนเพื่อพิจารณา กรณีที่ไม่กระทบเป้าหมายเร่งถ่ายทอดแผนสู่กลุ่มงานที่เกี่ยวข้องและกำกับติดตาม กรณีสถานการณ์เร่งด่วน หากมีเหตุการณ์ที่มีนัยยะสำคัญมากระทบเช่นภัยพิบัติ การปรับเปลี่ยนรัฐบาลที่มีผลต่อการดำเนินงานตามแผนนโยบายและกลยุทธ์ ฝ่ายบริหารร่วมกับงานที่เกี่ยวข้อง พิจารณาและเสนอขออนุมัติต่อคณะกรรมการตามลำดับขั้น นำผลการพิจารณาสื่อสารให้บุคลากรทราบโดยทั่วกัน ผ่านช่องทางต่างๆ เพื่อเร่งถ่ายทอดแผนเพิ่มประสิทธิภาพ ผลลัพธ์ด้านการเงินและการตลาด โรงเรียนดำเนินการตามแผนปฏิบัติปีงบประมาณ 2560 ถึง 2562 จนบรรลุผลสำเร็จคิดเป็น100%และนักเรียนสำเร็จการศึกษาคิดเป็น100%ผลการดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 นักเรียนศึกษาต่อในระดับชั้นม.1 ทุกคนคิดเป็น100%นักเรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับชาติ ปีการศึกษา 2560 จำนวน 4 คน ปีการศึกษา 2561 จำนวน 5 คน ปีการศึกษา 2562 จำนวน 7 คน มีแนวโน้มสูงขึ้นทุกปี